ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ไทยบ้านเดื่อมา <laughs> ไทยบ้านเดื่อมาครับผมไทยบ้านเดื่อมา
สวัสดีครับ
เอายกของยกของ ป้าไทยบ้านเดื่อเพิ่นมา <laughs> ว้ายน้ำบ่อาบ
ไม่ได้อาบน้ำอยู่
<laughs> เฮ้ยคนอะไรมาเยอะแยะ เจ้าซื้ออย่างมาป้า อ๋อเทียน อ๋ออ๋อเทียนบ่เอาเอาเอาถือไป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 ให้ยกกันแม่โอ้โห คู่บ่นี่ป้า
หาครู
อ๋อ
เฮ้ยครูหรือเดียวอ่ะ
กองเดียวหรือมั้งนี่ซ้ำนี่
ทำไมผมได้คู่อ่ะ
ฮะ
ผมได้เป็นคู่
อ๋อได้เป็นคู่ ไอ้ที่เป็นสลามันได้เดียว
ก่อนได้เปรียบ
เอาไว้ในห้องรถเลยบอกแปะ เอาไว้ในห้องเลยประตูเปิดแล้วนะ เออ เนี่ยทุกคนก็
เปิดเยอะไหนนี่ป้า
จักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กันกับบ่ให้คุณเคยดำไว้ <laughs> เออ แต่มีคนหนึ่งไปยกออกข้างในออกมาให้เนี่ยให้ เดี๋ยวทา เออเลื่อนได้อยู่อ๋อได้อยู่ได้อยู่ เอาทั้งเทิงก่อนเด้อมันสิไหลเด้อ เออยังมันไหล โอ้เทียนเดียวเทียนเดียว
ที่โก้เดียวผู้เดียวในคู่
ระวังระวังเป็นครูนะ
โอ้ ยอ คู่อ๋อนี่คู่แล้วโกคู่แล้วเออ โอ้ได้เดียวอีกแล้วที่โก
คนโสดก็อย่างเงี้ยครับ
คนโสดไอเดียว
ธรรมดาแหละครับจะได้เดียว
บอกเป้หัวใจว่าสิไปหันไปหนีตื่นสาวมาเท่าเนาะ เออ ธรรมดาตื่นสวย ก็ลุงก็จะไป กับทีมยูทูบเบอร์นะคะทีมพิวัฒน์นะคะ แล้วก็ ทีมบ้านเดื่อนะคะ ทุกคนที่จะไปดู พญานาคนะคะ ที่จะสร้างพญานาคนะคะ ที่วัดบ้านเดื่อนะคะ ของแม่ราตรีนะคะ ทุกคนทุกคนก็จะไป ทำสัญญาเซ็นสัญญานะคะ ทุกคน ก็ทุกคนก็เตรียมตัวแต่เช้ากัน เชิงอะไรเนี่ยเชิงเทียนดิ มีเชิงเทียนด้วย อ้าวมีมะพร้าวพ่อมาอย่างนี้นะ มันมาทราบไปซื้อก็ไปมีมะพร้าว
เอามากองไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวแยกออกไปที่โดน ข้าวสารกระสอบข้าวสาร
มีข้าวสารด้วยบ่
ไม่ต้องเอาข้าวไปจิโก้นั่นนะไปไหว้
ไปไหว้ว่างั้นไปไหว้ไปไหว้ มีข้าวสารด้วยโอเคเรียบร้อย
ข้าวสารเอาไปนึ่ง
โอ้ เต็มมัดยัดบัน เสียงเทียนนะคะคนก็ใกล้วันแล้วแหละนะ19ก็ใกล้วันแล้ว
มื้อนี้16แล้วมื้อนี้รวย
เออเลย ว่าแป้หนามันคือขาวนะ หน้าตาคุณพองสดใสนะเท่าเนาะสมือนี่เนาะ
ครีมกันแดดทีพีได้3หลอดใกล้หมดแล้ว
โอ้ใกล้หมดแล้ว ขี้ว่าวนี่คือจะได้อีก
เออ
สร้างวาเนี่ย
น้ำมันใสกว่า
น้ำใสกว่า
ว้ายครีมทีพีแล้วเนาะ
น้ำใสกว่า
ครีมกันแดดทีพีนี่ทาทุกวัน มันมีสารช่วยบำรุงหนังหน้าด้วยโอ้บำรุงผิว
ตะกี้เห็นเจ้ามาใหม่ๆเห็นเท้าเดี๋ยวนี้ขึ้นนุ่ม
กันฝากกล่องไปน้ำได้กันไม่ได้ไปน้ำได้กันฝากกล่องไปน้ำ
เจ้าสิฝากไปน้ำอีกโอเคจัดฝากผู้ใดไป โอเคโอเค ไปหาอาบน้ำแล้วนะ
รู้หนังหน้าเจ้านะ
ว้ายหนังหนาเอาได้4 นาทีเองดิ
ถามมันก่อน
จิโก้ ปิดประตู
บริการดีเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาต่อนะฮะ
ครับครับเดี๋ยวผมจะปิดให้ครับ
เดี๋ยวมีทิป
เอาลุงปิดดิลุงปิดประตูให้เถอะ
ผู้เดียวได้
อืม
ป้าแถวบ้านอยากไปอยู่นั่นน่ะลุงไปเลยนะ
ข้าวไม่ใช่เหรอ
ถามที่ไปไหม
พี่แอนเขาได้ไปนั่งที่เรือบอก
ใครจะไปบ้าง ป้าแถวบ้านไปไหม ไปขึ้นรถเลย
เดี๋ยวเอาอะไรล่ะ เนี่ยนี่ไง ผมเป็นคนแบบ
อะไรจะโกนหนวดให้พี่เหรอ
เฮ้ยไม่ได้ดีเราเข้าวัดเข้ามา
ไม่ได้ไปวัด
ฮะ
ไม่ได้ไปวัด
นี่ซื้อมา
ไปด้วยไหมเพราะว่า
ลองไหม เอาข้างหนึ่งเอาข้างหนึ่ง
เดี๋ยวอย่า
เอาข้างหนึ่ง
ไม่เอา
เอาหน่อย
ให้โทรศัพท์ไปด้วยไหม
ใหม่ๆเลยเนี่ย
ป้าเอาโทรศัพท์ลงไป
เอา
ลุงเอาลงไป
เอาเปิดประตูดิ ป้าฝากโทรศัพท์ไปด้วย
ป้าฝากโทรศัพท์ไปด้วยไม่ใช่เหรอลุง
พันฝากไปนะแหม่
ไปขึ้นมาขึ้นไปครับท่านจะได้
นั่งนี่แหละนั่งนี่แหละ
อามาบอกว่าสิท้ายให้
ไปปิด
เอาขึ้นไปครับผมสิปิดประตูนี่
ปิดเสียงดังปรับตังค์นะ แจ๋ว
ปิดเสียงดังปรับตังค์ด้วย โอ้โหจัง
โอ้โหบนนี่ว่าบนสิพาไปปล่อยวัด
ฮะ
ว่าบนพาไปเดียวบนสิพาไปปล่อยวัดได้นี่
พอดีเลย พอดีเลยวันนี้เรา
พอดีเลย
16ไง16
อ๋อ
16 ถ้าไม่โดนก็อยู่วัดเลย
อ๋อ โอ้ทำไมโดนเขาอยู่วัด
ครับ
ไม่ตอนนี้เราจะไปวัด
คุณนายมันยังมือขึ้นอยู่นี่
ไปขอโบสถ์ ไปขอโบสถ์
ว่าคิดโพดผุ่นไอใส่พ่อม
ครับ
ไปขอโบสถ์
ขอบท ไปทำไม
เอาเข้าไฟแนนซ์
ไปมุนเข้าไปผู้ข้างในผู้
แค่คิดก็บาปละ โอ้ย
อันกระเป๋าเลย
เอา
เรา
ป้า
แล้วครับ
จะไปขอโบสถ์เอาเข้าไฟแนนซ์
เรียบร้อย
เอาถ้าเขาบอกว่า
ถ้าไม่พอก็เอาศาลาไปโต๊ดด้วย
ถ้าเขาบอกทางวัดก็เอาเข้าแล้วเงี้ย
สัตว์อ๋อ
<laughs> ทางวัดก็เข้าเรียบร้อยแล้วโยม
ไปเพิ่มได้ไหม แบบไปเราไปเพิ่มเอา เราไปเพิ่มเอา เอาละครับเด้อผู้ใดบ่ถึกเลขมื้อนี้ก็นอนวัดเด้อมื้อนี้เด้อ
ฮะ
ลุงพันธุ์นี่แหละ
คิดถ้าเจ้ามาถูกเจ้าก็ต้องนอนวัดเด้อคิดเด้อ
ถ้าไม่ถูกก็นอนวัดเด้อไม่เป็นไรผมไปคุยกับเจ้าอาวาสแล้วขอเอาศาลาไปโต๊ดเอาโบสถ์ไปจำนองก่อน
เออ
ไปไหนลุงพันธุ์ อ๋อจะไปไทยส่องลุงพ่นปะ
ไป เมียงไปจำนองจำนำมีสั่งเมื่อกี้นะ
อ๋อเสียเอาศาลาไปโต๊ดเอาโบสถ์ไปจำนอง
มาปั่นกันในเด้อ
ไว้ซื้อเลขมือนี่
บ่
เออ
คิดบอกว่าถ้าใครไม่ถูกนอนวัดเด้อมื้อนี้
นอนวัดละบ่เนี่ยบ่ต้องกลับ
กว่าจะได้แต่ละคลิปมันนานยังนะ
อะไร
กว่าจะได้แต่ละคลิปมันนานยังเหลืออีกตั้ง
ไม่รู้แต่ให้ตอนแรกๆให้ป้าถ่ายให้กับถ่ายได้เท่านี้
ป้าเขาก็ฉลาดไงกดของเขาก่อนของพี่กดทีหลัง
กดหยุดอ่ะกดหยุดอ่ะ ชอบกดหยุดอ่ะ
เอาไปเนาะ
ผมก็ยังครับผมได้
โอเคครับผมเพิ่นสิพาไปปล่อยวัดพุ่นน่ะเพิ่นเนื้อย่างฟ้าอยู่พุ่นเด้ FC เบิ่งเบิ่งสิขึ้นรถง่ายปะเนาะวันนี้เอาหัวนะคนขับรถแม่พุ่นน่ะ เปิดประตูมาเปิดประตูมา ขึ้นรถมาแล้ว เอายางเลยรถ
อะไรจะเชื่อ
อีหยังอ่ะ โอ้ โอ้ฝนทั้งฝนปลากลับมาแล้วทั้งฝนทั้งฝนเบิ่งลูกบอลเปลี่ยนใจไปน้ำหรอบ่ ไปน้ำกันนะไปน้ำกันนะ เอา
เปลี่ยนโทรศัพท์
เปลี่ยนโทรศัพท์ นี่ยังอีกบ่เนี่ย
ตกลงไปไหม
ผ้าห่มน่ะมันเหม็นแล้วจะเอาไปซักจะหอบไปทำไมไม่ไป โอ้ย พอจะเอาไปซักไม่ใช่ยังหอบขึ้นไม่ใช่ที่ห่ม
<laughs>